สวัสดีครับ มาดูคู่มวยนะครับ พร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ 30 พฤศจิกายน 2557 นะครับถ่ายทอดสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่องเจ็ดสีนะครับเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 45 นาทีเป็นต้นไปครับมาดูเลยครับคู่ที่1นะครับเปิดหัวรายการนะครับของการถ่ายทอดสด เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นเพชรทุ่งยางกีล่าสปอร์ตพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นคมกริตอขวัญทอง คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 107 ปอนด์ครับคู่นี้นะครับเคยเสมอกันมาที่เวทีมวยลุมพินี 1 ครั้งนะครับมาถึงมวยคู่ที่2นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำของการถ่ายทอดสดครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นอนุวัฒน์หนุ่มยีนตะวันนา พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นโชคพิชิตเจียวมุกดาหาร คู่นี้นะครับจะต่อยกันที่นะครับพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงอนุวัฒน์หนุ่มยีนตะวันนาจะต่อยที่พิกัด 106 ปอนด์ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินโชคพิชิตเจียวมุกดาหารจะต่อยที่พิกัด 107 ปอนด์มาถึงมวยคู่ที่3นะครับซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสด เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเสมาเพชรสอชาวริตพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นลุงเกียรติซากามิ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 134 ปอนด์นะครับเป็นรองคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสดนะครับคู่นี้ฝ่ายแดงเสมาเพชรนะครับสชวริตเคยชนะคะแนนมา 1 ครั้งนะครับที่ต่างจังหวัด มาถึงมวยคู่ที่4นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสี เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นโชคปรีชาสิทธินายกทวีปตะพงศ์พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นลุงเพชรเพชรเจริญนะครับแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 13 ครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 120 ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนะครับนำรายการของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่นี้นะครับฝ่ายน้ำเงินลุงเพชรเพชรเจริญเคยเอาชนะเทนนิกันน็อกเอาท์ยกที่ 3 มานะครับที่ต่างจังหวัดนะครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับขอบคุณครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นเพชรทุ่งยังกีราสปอร์ตนะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นคมกริตอขวัญทองนะครับคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 107 ปอนด์ครับเคยเสมอกันมา 1 ครั้งที่เวทีมวยลุมพินีนะครับ มาดูมวยคู่ที่1นะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับคู่เปิดหัวนะครับของรายการมาดูแดงก่อนเลยครับแดงก็เป็นทางเพชรทุ่งยั้งนะครับกีราสปอร์ตนะครับเป็นมวยประเภทบูดุดันแล้วครับประเภทเตะขาต่อยหมัดนะครับเดินหน้าท้าชนนะครับเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงครับลุ้นนับน็อกได้นะครับถือว่าหัวจิตหัวใจบูสู้ดีนะวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้นะครับเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับสมาชิกครับประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับบูสู้ดีครับประเภทเดินหน้าท้าชนตลอดนะครับไม่มีเกียร์ถอยนะครับเคยเบียดนะครับเอาเสมอลงมาได้นะครับวันนั้น4ยกนี่เป็นรองแบบแทบจะไม่มีราคาเล่นนะครับ3ฟอร์มหลังมีชนะคะแนนนาตารีสิทธิ์เวียรชาติเมื่อวันที่10 สิงหาคม 2557 ที่ช่อง7สีแพ้คะแนนแสนพลลูกบ้านใหญ่เมื่อวันที่14 กันยายน 2557 ที่ช่อง7สีวันนั้นแตกนะครับครั้งสุดท้ายเนี่ยนะไปเสมอกับคมกริตอขวัญทองเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2557 นะครับที่สนามมวยลุมพินีนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง TGN ครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านคมกริตอขวัญทองนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องครับเก๋าเกมนะครับชื่อชั้นนะครับเบอร์มวยนี่ถือว่าดูว่าได้เปรียบนะครับชื่อชั้นเบอร์มวยการผ่านมวยเนี่ยเบอร์ใหญ่ๆเนี่ยดูว่าผ่านมวยมาดีกว่านะครับประเภทนะครับ ดักสาดแข้งแทงเข่านะครับประเภท แข้งขวาเตะหนักแรงนะครับมีหมัดมีศอกสลับนะครับวงในไล่แขนเหลี่ยมตัวดีครับประเภท IQ 108ครับสมองมวยดีแต่ประเภทว่า โดนไม่ค่อยได้นะโดนแล้วก็มักจะถอดใจนะครับวันนั้น4ยกนี่โอ้โหเป็นต่อแบบไม่มีราคานะครับยก5นี่รับทั้งยกเลยนะครับ แล้วก็ผลนี่เสมอกันลงมาวันนั้นครับ เดินหน้าค้ำแทงประเภทฝีมือ IQ มวยสมองมวยนี่ดีกว่าแน่นอนแล้วครับชื่อชั้นเบอร์มวยดีกว่าแน่นอนนะแต่ต้องวัดนะวัดใจคู่นี้นะแล้วต่อยที่ช่อง7ด้วยนะครับลองคิดดูนะสมาชิกครับ3ฟอร์มหลังของไอ้น้ำเงินนะมีชนะคะแนนพรสิริสอภูมิพัฒน์เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2557 ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชชนะคะแนนชนะเลิศสอเทียนโพเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2557 ที่จังหวัดกระบี่ครั้งสุดท้ายนะครับเสมอนะครับกับทางด้านเพชรทุ่งยังกีราสปอร์ตเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2557 ที่สนามมวยลุมพินีช่อง TGN ถ่ายทอดสดครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับของการถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับก็เป็นอนุวัฒน์หนุ่มยินตะวันนานะครับพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินก็เป็นโชคพิชิตนะครับเจียวมุกดาหารหรือว่าเจ้าโชคพิชิตเพชรมีเพียรนะครับตัวเดียวกันนะครับคู่นี้นะครับจะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับโดยที่ทางด้านฝ่ายแดงอนุวัฒน์หนุ่มยินตะวันนานะครับจะต่อยที่พิกัด106 ปอนด์นะครับต่อน้ำหนัก1 ปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินโชคพิชิตเจียวมุกดาหารจะต่อยที่พิกัด107 ปอนด์นะครับเป็นคู่ค้ำนะครับของการถ่ายทอดสดครับ มาดูมวยคู่ที่2นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่ค้ำนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับมาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านเจ้าอนุวัฒน์หนุ่มยีนตะวันนานะครับสมาชิกเป็นมวยนะครับจากทางภาคเหนือครับเป็นมวยประเภทนะครับ จังหวะฝีมือแล้วครับเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงนะครับแต่ดูว่ารูปร่างช่วงชกนี่น่าจะเสียเปรียบนะครับรูปร่างช่วงชกนี่น่าจะเตี้ยสั้นเล็กกว่านะครับแต่ว่าประเภทบูดุดันแล้วครับต้นๆนี่เตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงนะครับลุ้นนับน็อกได้นะมีศอกสลับนะครับกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงแล้วครับเกินร้อยครับบูสู้ดีประเภทถอยหลังหกล้มนะครับวงในไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีขวางหน้าค้ำแทงนะครับรัดเอวนะครับพาคู่ต่อสู้เอาไปทิ้งเนี่ยถือว่าทำได้ดีทำได้เก่งแล้วครับวงนอกนี่ไม่ต้องห่วงประเภทบู๊เดินหน้าท้าชนนะกล้าแลกกล้าสวนนะเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงนะครับ สมองมวยไอคิวมวยนี่ดูว่าไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าประเภทต้นๆนี่เดินหน้าท้าชนนะถอยหลังหกล้มอะครับหมัด ศอกอันตรายต้นๆนะครับโดนนี่หล่นได้เลยนะคู่ต่อสู้นะ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนเดชสอเพลินจิตเมื่อวันที่8สิงหาคม 2557 ที่สนามมวยลุมพินี แพ้คะแนนรณชัยสันติอุบลเมื่อวันที่ 9 กันยายน 2557 ที่สนามมวยลุมพินี ครั้งสุดท้ายครับไปแพ้คะแนนให้กับเปรี้ยวปากยอดอัศวินทรานสปอร์ตเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2557 ที่จังหวัดพะเยาครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านเจ้าโชคพิชิตเจียวมุกดาหารนะครับ หรือว่าเจ้าโชคพิชิตเพชรมีเพียรตัวเดียวกันนะครับ เป็นมวยประเภทนะครับ มวยขวานะครับ รูปร่างช่วงชกนี่ได้เปรียบนะครับ แล้วก็น้ำหนักได้เปรียบนะครับ สภาพแวดล้อมนี่น่าจะดีกว่านะครับ เสียงเชียร์เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับ รูปร่างช่วงชกได้เปรียบนะครับ เป็นมวยประเภทฝีมือดีอาวุธครบเครื่องนะครับออกแข้งออกข้างนะมีศอกสลับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้ดีนะครับ เหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับ แต่ดูนะครับช่วงหลังๆมานี่นะครับ มาต่อยช่องเจ็ดสี 2-3 ไฟหลังนี่ การยืนระยะนี่ ใช้ไม่ได้ครับ การยืนระยะนี่ไม่ดีแล้วครับไม่มั่นคงเลยนะครับ ประเภทในบัตรจะยอมก็ยอมเอาง่ายๆนะครับไอ้น้ำเงินโชคพิชิตนะครับ เป็นมวยรูปร่างช่วงชกดีนะครับ เป็นมวยจังหวะฝีมือ นะครับ แล้วก็สภาพแวดล้อมหน้าเสือเสียงเชียร์นี่ได้เปรียบแน่นอนนะครับฝีมือดีครับ IQ สมองมวย 108 วงในนี่ไล่แขนปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นครับรูปร่างช่วงชกน้ำหนักได้เปรียบนะครับ แต่ว่ายืนระยะนี่ไม่มั่นคงไม่ดีนะครับ3ฟอร์มหลังนี่มีแพ้คะแนนเพชรลุงสิทธิ์สอนน้องวันที่ 20 กรกฎาคม 2557 ที่ช่องเจ็ดสี แพ้คะแนนบัลลังก์เงินปอพีนาพัฒน์เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2557 ที่สนามมวยราชดำเนิน ครั้งสุดท้ายครับมาแพ้คะแนนให้กับวิทยาเล็กเพชร 40,000 เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2557 ที่ช่องเจ็ดสีครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับ ของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงนะครับ ก็เป็นเสมาเพชรสอธรรมนัสนะครับ หรือว่าเจ้าเสมาเพชรสอชวาริศตัวเดียวกันนะครับแหมไฟนี้เปลี่ยนสีเสื้อเอาเลิกเอาชัยหรือเปล่านะครับ มาช่อง 7 2 3 ครั้งหลังนี่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เป็นรุ่งเกียรติซากามินะครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัด 134 ปอนด์นะครับ เป็นรองคู่เอกนะครับของการถ่ายทอดสด คู่นี้ฝ่ายแดงนะครับ เสมาเพชรสอธรรมนัสเคยเอาชนะคะแนนมา 1 ครั้งนะครับ ที่จังหวัดพะเยานะครับ มาดูมวยคู่ที่3นะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรองคู่เอกนะครับของรายการนะครับ มาดูทางด้านฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ แดงก็เป็นเสมาเพชรสอธรรมนัสนะครับ หรือว่าเจ้าเสมาเพชรสอชาวาริศนะครับ เป็นนะครับ แชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 12 นะครับ แล้วก็เคยชนะคะแนนมา 1 ครั้งนะครับ ที่จังหวัดพะเยาที่ภาคเหนือนะครับ เป็นมวยซ้ายนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ มีศอกซ้ายสลับหนักหน่วงรุนแรงต้นๆนะครับลุ้นนับน็อกได้นะครับ แต่ว่าประเภทจังหวะสปีดการออกอาวุธนี่ดูว่าช้ากว่าคู่ต่อสู้นะครับ ฝีมือ IQ สมองมวยหลักเหลี่ยมมวยนี่เป็นรองแน่นอนแล้วครับ เพราะว่ามวยตัวนี้นี่ผมดูมานี่นะครับ ไม่มีเหลี่ยมมีทรงเอาซะเลยนะครับ ประเภทลุ้นได้อย่างเดียวนะครับ หมัดศอกนะครับแล้วก็ลูกเตะนะครับลุ้นได้เท่านี้นะครับแต่ว่าประเภทจะไปเล่นจังหวะฝีมือเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงกับเขานี่ผมดูว่า สู้ยากครับจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี่ดูว่า ทางด้านคู่ชกนี่ดูดีกว่าเลยนะครับแต่ว่าต้นๆนี่มีหมัดมีศอกอันตรายนะครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงครับ3ฟอร์มหลังครับมีแพ้คะแนนรถเหล็กเจ้าทะเลทองเมื่อวันที่10สิงหาคม2557ที่ช่อง7สี แพ้คะแนนเดอะสตาร์เซ็งเซมอิวยิมเมื่อวันที่20กันยายน2557ที่จังหวัดพิษณุโลกครั้งสุดท้ายครับไปชนะคะแนนลุงเกียรติซากามิเมื่อวันที่5พฤศจิกายน2557ที่จังหวัดพะเยาครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นทางด้านลุงเกียรติซากามินะครับเคยแพ้คะแนนมา1ครั้งนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือนะครับอาวุธครบเครื่องนะครับสมองมวย IQ มวยนะครับดูว่าดีกว่าแน่นอนนะครับหลักเหลี่ยมนะครับชั้นเชิงปริวโตดีครับอาวุธหลากหลายนะครับจังหวะการออกอาวุธนี่ดูว่าเร็วกว่าแล้วครับแล้วก็อาวุธหลากหลายหนักหน่วงรุนแรงนะครับชอบโชว์อาวุธนะครับวงในปั้มรัดมัดตีสู้นะครับไล่แขนขวางหน้าค้ำแทง นะครับโดยเฉพาะลูกโชว์เข่าลอยนี่ถือว่าแหม ทุกไฟที่มาต่อยต้องมีโชว์ครับเข่าลอยนะแต่ว่าต้นๆนี่อย่าพลาดนะครับพลาดนี่หล่นเลยนะผมบอกก่อนนะครับเพราะว่าต้นๆนี่ไอ้แดงเสมาเพชรนี่หนักนะครับหมัดซ้ายศอกซ้ายหนักครับ นะครับแล้วก็ถือว่าประเภทคู่นี้ต้นๆนี่ประมาทไม่ได้แล้วครับแต่ว่าเจ้าลุงเกียรตินี่ประเภทจังหวะฝีมือ IQ สมองมวยนี่ดีกว่าแน่นอนแล้วครับวงใน ขวางหน้าค้ำแทงครับดูทุกอย่างนี่ดีกว่าแล้วครับแต่ว่าทำไมพลาดโดนนับโดนน็อกนะครับ3ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่4ให้กับแสนเก่งเกียรติเจริญชัยเมื่อวันที่13กรกฎาคม2557ที่จังหวัดนนทบุรี ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่5นนทกิจตอหมอศรีเมื่อวันที่7ตุลาคม2557ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับเสมาเพชรนะครับ ถอธรรมนัสเมื่อวันที่5นะครับพฤศจิกายน2557ที่จังหวัดพะเยาครับ มาดูมวยคู่ที่4นะครับซึ่งถือว่าเป็นคู่เอกนำรายการนะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทย7สีนะครับประจำสัปดาห์นี้ครับ เป็นการพบกันระหว่างทางด้านฝ่ายแดงก็เป็นโชคปรีชาสิทธินายกทวีปตะพงศ์หรือว่าเจ้าโชคปรีชากสกุลเชื้อครับ พบทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับก็เป็นลุงเพชรเพชรเจริญนะครับ ก็เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่14ครับจะต่อยกันที่พิกัด120 ปอนด์นะครับเป็นคู่เอกนำรายการของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทย7สีครับ คู่นี้ฝ่ายน้ำเงินลุงเพชรเพชรเจริญนะครับเคยเอาชนะเทนเกิลน็อกเอาท์ยกที่3มาที่ต่างจังหวัด1ครั้งนะครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับของการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับ มาดูแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านโชคปรีชาสิทธินายกทวีปตะพงศ์นะครับ หรือว่าเจ้าโชคปรีชากรสกุลเชื้อตัวเดียวกันนะครับ เคยแพ้น็อกยกที่ 3 มานะครับที่ต่างจังหวัด เป็นมวยประเภทไม่ต้องห่วงแล้วครับ ใครที่ติดตามเชียร์ตามชมนี่ก็น่าจะรู้แล้วครับ ประเภทแหมปล่อยตัวมันนี่บูดุดันละเตะขาต่อยหมัดหนักหน่วงรุนแรงนะครับ เจาะยางขว้านกระจกกล้าแลกกล้าสวนนะครับ แต่ต้องสวนให้ดีนะครับ สวนไม่ดีมีหล่นนะครับคู่นี้ ประเภทวงในนะปั้มรัดมัดตีสู้ดีเหนียวแน่นแล้วครับ คู่นี้นะ ดูว่าคู่ขี้ต้นๆนี่มีโอกาสนะครับลุ้นนับน็อกด้วยกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าไอ้แดงโชคปรีชานี่เคยแพ้น็อกยกที่ 3 มาหนึ่งครั้งที่ต่างจังหวัดนะครับ3ฟอร์มหลังมีแพ้คะแนนสถานฟ้าซากามิ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2557 ที่จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็แพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 ให้กับรุ่งเพชรเพชรเจริญเมื่อวันที่ 20 กันยายน 2557 ที่จังหวัดพิษณุโลก ครั้งสุดท้ายไปชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 1 เก่งกาจปอเป็กโก้ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2557 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนะครับ ก็เป็นทางด้านรุ่งเพชรเพชรเจริญนะครับ เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ 13 นะครับ เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ ประเภทอาวุธนี่ครบเครื่องหนักแรงนะครับเตะขาต่อยหมัดมีศอกสลับนะครับ โดยเฉพาะลูกถีบนี่ถือว่าถีบแรงอ่ะถีบได้หนักถีบได้แรงนะครับ การยืนระยะท้ายๆนี่มั่นคงแข็งแรงครับ แล้วก็ไอ้น้ำเงินรุ่งเพชรนี่ไม่แพ้มวยทรงนี้นะครับ ไม่แพ้มวยหมัดนะผมบอกก่อนนะครับ ประเภทจังหวะฝีมือ IQ วงนอกนี่ผมดูว่าดีกว่าแน่นอนนะฮะ ประเภทจะมาเดินเข้ามานี่จะมาเตะขาต่อยหมัดดีๆมันโดนสวนหล่นได้นะครับ อยู่ที่จังหวะครับคู่นี้ต้นๆนะครับ ใครพลาดนี่มีโอกาสลงเปได้นะครับ วงในไล่แขนนะปั้มรัดมัดตีสู้เหนียวแน่นแข็งแรงครับ การยืนระยะนี่ถือว่ามั่นคงแข็งแรงกว่าครับ3ฟอร์มหลังครับมีชนะคะแนนเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2557 ที่ช่อง7สี ชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 3 โชคปรีชาสิทธินายกทวีปตะพงศ์เมื่อวันที่ 20 กันยายน 2557 ที่จังหวัดพิษณุโลก ครั้งสุดท้ายไปแพ้คะแนนให้กับสอนทองสอยิ่งเจริญการช่าง เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2557 ที่จังหวัดพะเยาครับ วันนั้นเสียเปรียบตัวเล็กกว่าครับ